พี่น้องมื้อนี้ มาเด้อค่ะมากินอ่ะข้าวกับแนวกินอาหารตามฤดูกาลค่ะเห็ดพี่น้องตำป่นเห็ดเห็ดปิ้งเห็ดจีขัวพริกดิบตำตำจ้าเห็ดเผิง ขัวแห้งๆจ้า ผักใส่เก็บในสวนกับถั่วลันเตาค่ะ อันนี้แตงกับเจ้าของจ้าบรอกโคลีบ่แม่นของเจ้าของเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินนำกันจ้าพี่น้อง ไข่ต้มแล้วก็ หมูสามชั้นย่างจ้า มาจ้าพี่น้อง ช่วงนี้อาหารเห็ดหลายเราก็ต้องกินเห็ดค่ะ เฮ็ดแนวใดกินที่ กินแล้วมันบ่เบื่อหน่ายจำเจซ้ำ อืม เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บนำกัน เห็ดกำลังออกพี่น้อง กินดิบเลยค่ะบ่ต้องลวก ก็กินกับส้มตำ บรอกโคลี อืมเขาติดมือเอาน้ำมันทา เห็ดเผิงพี่น้องเห็ดตุ้มเห็ดเผิง ตุ้มเห็ดเผิงฝรั่งเผิงหวานฝรั่งกับ เห็ดไข่เห็ดลังแหล่ลังเหลี่ยมพี่น้อง แซ่บค่ะ สีบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดเด้ค่ะ ถั่วลันเตาคือจังแก่ละ เสียดายตอนตำบ่ได้ตำให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าแต่แล่นลบไปลบมาไง จักอย่างมันไม่ยัง ตำแล้วก็ พากินเลยเนาะค่ะจังบ่ ยากหลายขั้นตอนเปลือง เวลาพี่น้อง แกงเจ้าของพี่น้องจนสิแก่ อืม ข้าวเหนียวหนึ่งไม่ไหม้หอนๆพี่น้องเออ ข้าวเหนียวเขียวอืม มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขออนุญาตกินเอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้เสมอมาเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแห้ง สู้ขู่สุคน ลำลำรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรง